อุ๊ยอันนี้แอบเมาเมลินเป็นหนึ่งในคนที่มากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ คือต้องบอกว่ามีกินที่ไหนไม่เคยขาดเมลิน จริงๆจริงๆ คือทุกครั้งที่เมกินเลี้ยงอะฟรีไม่ฟรีไม่รู้มาหมดมีแบบพร้อมจ่าย <laughs> คือไปทุกที่แล้วมาถึงคนแรกทุกที่เลยนะเมลินมาถึงคนแรกตลอดเลยแบบมาเปิดโต๊ะรอทุกคนตลอด แล้วประเด็นคือทุกคนไม่รู้ชินชิล่าหรือแฮมสเตอร์ คือคนเขาอิ่มกันหมดแล้วอะเมลินมาคนแรกไหมไม่รู้แบบคนแรกๆก็ไม่ขนาดนั้นไม่จริง <laughs> ไม่จริงเมลินมาเป็นคนแรก แล้วแบบทุกคนอิ่มกันหมดแล้วอะโปรู้ปกติเขากินอย่างกับเคอร์บี้อะ ถ้ามันกินบ้านกินตึกเข้าไปได้มันกินแล้ว คือน้องกินจนอิ่ม จนกินขนมหวานจนอิ่มอะหันไปหาเมลิน เฮ้ยทำไมยังคีบ <laughs> เอาเมลินเขาก็แบบงงๆ ก็เก็บให้หมดเอออิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ แต่ว่าเก็บให้หมด <laughs> มีกระพุ้งแก้มเขาน่าจะมีกระพุ้งแก้มพิเศษ เอ๊ะหรือว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเตรียมพร้อมก่อนจำศีลหน้าหนาว หรือว่าเราสามารถเอาพฤติกรรมของชินชิล่าตัวนี้ predict อากาศประเทศไทยได้ เอ้ย มีเหตุผล <laughs> การที่เมลินเก็บหมูกระทะเข้ากระพุ้งแก้มมาเยอะ นั่นอาจจะหมายความว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัวหรือไม่